สวัสดีค่ะ รอบดึกนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้น้องแกนเอา iPad ไปโรงเรียนนะคะ ก็เลยต้องมาออนรอบดึกนะคะ
ไม่ใช
เอาไปไง
่
ก็เลยต้องมาออนเล่นกับ เอฟ ซี นะคะ
อ่า
อ้าว
ปิดคลิปเลย
ไม่ได้สิ ไม่ได้สิ จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วก่อนนอน
มันล้มอีกแล้ว
ใช่เป็นคลิปสุดท้ายก่อนนอนของวันนี้นะคะ ระดับ World Class ห้าแสนแปดพันหนึ่งร้อย ถ้วยนะคะ เอ๊ะ เหมือนถ้วยขยับหรือเปล่า
ถ้วยเยอะขึ้นหรือต่ำลง
ไม่ ตอนนั้นเหมือนรู้สึกว่า สี่แสนกว่าหรือเปล่า เกียวจำไม่ได้
แต่ว่าถ้วยเราอะต่ำลง
เหมือน ถ้วยเราอ่ะมันเป็นเรื่องปกติไง ขึ้นขึ้นลงลง แต่ส่วนมากจะลงมากกว่า
ใช่ เพราะว่าจะชนะก็นิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อย เปอร์เซ็นต์ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเท่าไหร่
มี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ
มีสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ แกน แกนให้เปอร์เซ็นต์แม่น้อยไปหรือเปล่า
แต่ถ้าหนูหนูทำน่าจะหนึ่งเปอร์เซ็นต์
แกนให้เปอร์เซ็นต์แม่น้อยไปเปล่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ โห โหดร้าย แกนโหดร้าย
แม่แล้วแม่คิดว่าพี่เขาจะชนะแม่กี่เปอร์เซ็นต์
อืม หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ อันนี้ตั้งกติกากันไว้แล้ว
คือ
พี่เขาบอกว่าเขาอาจจะเตะเข้าให้สองลูก
อ่าฮะ
แล้วต้องให้แม่น่ะทำยังไงก็ได้ไม่ให้เขาเตะเข้าของแม่ คือทำไอ้นี่ไง แบบ แบบสนุกสนุกไง ไม่ให้เตะเข้าโกแม่อะ ทำไงก็ได้
กติกา
ใช่ใช่ แล้วเราจะ เราจะยืนพื้นได้ไหมเนี่ย อืม อืม เกือบไป
เอาไหนสองลูกไงมันแค่ลูกเดียวเอง
เอาก็เดี๋ยวเขาก็เตะเข้าให้อีกไง ใจเย็นสิ เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่ม
ไม่ใจเย็น
เพิ่งเริ่ม
ไม่เพิ่งเริ่มแล้วเนี่ย ตั้งยี่สิบวิแล้ว
ออกเลย เฮ้ย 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 อ้าว เอ๊ะแกเล่นอย่างนี้ถ้วยถ้าสมมติพี่เขาแพ้เกี่ยวพี่เขาแพ้แม่
อ่ะฮะ
ถ้วยมันจะลดไหมหรือไม่ลดหรอกแม่ไม่ได้สังเกตอะ
น่าจะไม่ลด
หรือมันแบบมันเป็นเพราะอะไรทำไมแม่ไป อ๋อ หรือเป็นเพราะว่า
มันเป็นเพราะว่าเราแข่งกันเอง
อ๋ออย่างนี้นี่เองแต่ถ้าเราไปดวลตัวต่อตัวกับคนอื่นอย่างเงี้ยเหรอ
แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่แต่ว่าหนูก็ไม่เคยเห็นถ้วยรถ
แต่ เออแต่แม่เวลาแม่ไปหมดผู้จัดการนะถ้วยมันจะลดนะ
ก็ลองผู้จัดการกับพี่เขาสิ
อ๋อไม่รู้ดิ อุ้ยเล่นกับคนอื่นก็ถ้วยลดนะที่ไม่ใช่เพื่อนอะ
อือฮึ
ไม่รู้เกี่ยวเปล่าไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวค่อย ถามพี่ เอฟ ซี ว่าทำไมถ้วยไม่ลดเพราะอะไร อ่าโกเหนียวโกเหนียว เฮ้ยโอ้ยเกือบ เกือบพลาดแล้วเกือบพลาดแล้ว เฮ้ยเกือบพลาดแล้ว เออโอ้โกแม่รับได้เดี๋ยวนี้โกแม่เหนียวนะแกน
แม่เปลี่ยนโกเหรอ
ก็ก็คนนั้นแหละคนที่แม่บอกเหนียวเหนียวนั่นแหละ
แต่ว่าส่วนสูงเขาร้อยแปดแปดเองนะ
ส่วนสูงร้อยแปดแปด ก็ยังดีเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนมีตังค์เยอะๆค่อยเปลี่ยนตอนนี้ยัง ยังโอเคอยู่ยังใช้ได้อยู่ใช้ไปก่อน
ยังไม่โอเคอยู่ยังใช้ไม่ได้อยู่ไม่ใช้ไปก่อน
งบประมาณยังไม่เพียงพอ
งบประมาณเพียงพอแล้วแค่ไม่ซื้อ
ไม่มีอะ สามร้อยกว่าล้านไม่ไม่เพียงพอ
ฮะสามร้อยล้าน
ใช่มันต้องมีระดับแบบเจ็ดแปดร้อยล้านแล้วเดี๋ยวนี้จะซื้ออะไรอะเพราะว่า
อ๋อ เพราะว่าตัวเราเริ่มโหดแล้ว
ระดับมันสูงใช่ระดับมันเริ่มสูงไง ต้องไปเจ็ดแปดร้อยล้านพันล้านแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ละ
อุ อุอีอีอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดเวลาก่อน
อุ๊ย เกือบ
เกือบไปหมดเวลาก่อน
แล้วชนะได้อะไร
ก็ ก็ได้ความสนุกไงกับ เอฟซี
โอเค
ไง
ได้สติกเกอร์สวยๆ ได้
เนี่ยไม่ลดเห็นปะ
ไม่ลด
ไม่ลดเห็นไหม นะงงไหม แต่เวลาเราแม่ไปเล่นกับคนอื่นอะแบบไปจอยมั่วๆเงี้ย แบบดวลตัวต่อตัวหรืออะไรมันลดนะหมดผู้จัดการมันลดนะ
ใช่
อุ้ยแมตช์ที่สองต่อ
คนที่ชื่อว่าอลิส
จริงๆชื่อโจ๊กเกอร์จริงๆเขาชื่อพี่โจ๊กเกอร์ค่ะ
อ๋อ
อ่าชื่อพี่โจ๊กเกอร์
เก่งจัง เลยครับ หัวใจสองดวง
อืม
โจ๊กเกอร์แต่ตั้งชื่อว่าอลิสทำไม
อ้าวจะไปรู้เขาเหรอ
เย้าเยือน คืออะไร
เออทีมเย้าทีมเยือนไงแต่เราอาจจะเป็นทีมเยือนเปล่า
ถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นทีมพี่เขาเราจะเป็นเย้ากับเย้าเหรอ
หรือเปล่าเกี่ยวไหม แม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแกน <laughs> แกนถามแม่แม่ก็ไม่รู้ แม่ไม่รู้กติกาอะไรของเขา
ต้องไปถามกติกา
ระบบอะไรงี้ แม่ไม่ค่อยรู้หรอกเย้าเยือนคืออะไรอะ
เยือน อันนี้เยือนของเราเยือน
แบบรู้รู้แต่มาเย้ามาเยือนอย่างเงี้ย
อ่า
สุภาษิตอะไรสักอย่าง
อะไรอ่ะ แม่หนูคิดว่าหนึ่งวิไวเกินไป ไม่น่าใช่หนึ่งวิ เพราะมันไวเกินไป เสี้ยววิมันไวเกินไปแล้ว
นั่นน่ะสิแม่แม่ไม่รู้ว่าเขานับยังไงเนาะ
ถ้านับเป็นนาทีก็จะนานเกินไป
ใช่
หรือว่าจะนับเป็นครึ่งนาที
ไม่รู้ว่าเขาหมุนยังไงเนาะดูดิ
เอ้ย เขานับยังไง นับเป็นวิ นับเป็นเสี้ยววิ ถ้าถ้าเป็นเสี้ยววินี่ก็คงจบไปนานละ ตูปะแรกก็เกินเร็ว
อ๋อ อะไรอ่ะ <laughs> อ๋อ
แม่
หึ
หนูเคยยิงจุดลูกโทษแต่ไม่เข้าสักลูก
ภูมิใจไหมล่ะไม่เข้าสักลูก
ภูมิใจมาก
แม่ชินแล้ว
แล้วแม่เข้าไหม
ไม่เคยเข้าเลยตั้งแต่เล่นมาจุดลูกโทษอะ นอกจากไปทำภารกิจ
แต่ว่าพี่เขาเข้าตลอดเลย
เออไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ มันเข้ามันเตะยากมากอะ
ต้องไปดูใน YouTube
เตะยากมาก
ต้องไปดูในแอปต่างๆนานา
เราอะข้อสิบยี่อ่า สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบอะเร็วก่อนนอนเร็ว ให้ครบสี่สิบคำ
นี่มันสามทุ่มสามนาทีแล้ว
ก็เดี๋ยวอาทิตย์อาทิตย์หน้าหรือเปล่าแกนสอบใช่ไหม
ใช่สอบปลายภาคจะปิด้เทอมแล้วดีใจ
ก็จะปิดเทอมแล ว ก็จะได้มาเล่นกับพวกพี่ๆ เอฟ ซีแล้ว
หนูดีใจที่หนูสอบอะไรก็ไม่รู้ผ่านไม่ต้องเรียน onsite
ดีมาก ว้าย เฮ้ย อึบอืมรับได้ค่ะ น่าเตะได้เตะทิ้งไปเลย
โอเค ได้แล้ว
ได้
บวกเพิ่มหนึ่ง
บวกเพิ่มหนึ่งไหนดูซิ อ่ะจดเลยค่ะ จดเลยสามสิบเอ็ด พอดีอ่ะอีกไม่แมทหนึ่งไปนอน
สามสิบหนึ่ง
ใช่
เล่นแมตช์แมตช์แมตช์เดียวเองเหรอ
อันนี้สองอะไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
อันนี้สองปะแม่ว่าสองนะ
อันนี้ แมตช์ที่สอง
ใช่แม่ว่าแมทที่สองผ่านไปแล้วนะใช่ไหม
อืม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 
ต่อไปแมทที่สาม เอาเลยค่ะ สรรพสัตว์ เดี๋ยวแม่ รับรับไอ้นี่ก่อนแมทที่สามแมทสุดท้าย ไปลุยต่อ
คำที่สอง
สว่างไสว พี่ซีบอกอะไรวะ อยู่ดีๆ มาสัพพสัตว์มาสว่างไสว สามสิบสามสักการะ สักการะ
สกาหรือสะ
สักการะ
สักการะ
เล่นไปด้วยติวไปด้วยสุดยอดไหมล่ะ
สะสะ
สัก สัก สักการะ
ระ
ระ
สกระ
สักการะ
สระ
เสร็จยัง
จะแล้ว
สาธารณะ
สระ
สาธารณะ
สระ
ไม่ เอาแล้วพี่สิบสี่แกล้งแม่อีกแล้ว
อะไรต่อเดี๋ยวหนูดูเอง
สารานุกรม จะบ้าเหรอ ดูข้อสอบได้ไง
สา สารา
สารานุกรม
สาราใช่ไหม
สารานุกรม สารานุกรม โอ้ย เขาเข้าไปแล้ว
โอโนโมแต่ติวสอบแม่
ศูนย์สิ้น
แม่แล้วหนึ่งร้อยตอนสิบสิบพอดีเลย
หืม อืมใช่ สิบพอดีเลย ศูนย์สิ้น อัญมณี โอ้โห พี่เขาเข้าไปแล้ว อุตสาหกรรม อุตสาหกรรม
อือหือ
เอื้ออำนวย เอื้ออำนวย คำสุดท้ายสี่สิบ อาคาร ครบ
อุตรดิตถ์
อิตรดุษ
แม่
ชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเรียง
เชียงราย
อุตรดิตถ์
อิตรดุษ
<laughs> มันเป็นมุกของนางงาม
จริงเหรอ
จริง
แม่แต่อุตรดิตถ์อิตรดุษนี่หนูรู้มาตั้งนานแล้วนะ
ชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเรียง
ชายเรียงเชียงราย
ใช่เลย อืม อุตรดิตถ์
อิตรดุษ
นางงามเขาก็ตลกนะ ที่ว่ารายการนางงามอะ
ที่ว่ารายการของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
เฮ้ย อันนี้
อุ้ย
อันนี้ของเขาหรือของแม่ ของเขา ของ พี เอฟ ซี โอ้ย เข้า โอ้ย
โอโนรีเอียว
อะไรคือรีเอียว
เรียว
ล่ะ ศัพท์ใหม่อะไรมัน รีเอียว ลี
แม่รู้รู้ไหมว่าเรียวแปลว่าอะไร
เออ
แม่รู้รู้ใช่ไหมว่าเรียวแปลว่าอะไร
เรียว ก็เรียวเรียวไง
เรียวคือไอ้นี่อะไรนะ
แกนแกลองท่องไอ้นั่นให้พี่ๆเขาดูฟังสิ อะไรนะ
ท่องอะไร
บัตอีเทเวลอ่ะ มีลิขสิทธิ์ปะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มีลิขสิทธิ์ปะ
ไม่มีแต่หนูไม่ท่อง
มีลิขสิทธิ์ไหม บัต บัตอีเทเวลอ่ะ
ไม่มีเพราะว่ามันมันยังอยู่ในทีวีเลย
ล่ะ
แต่หนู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 ไม่ท่อง
ล่ะ อ้าว
อุอีอา แม่
ถึงเวลาแล้วฮะ
รู้ไหมว่าเรียวอ่ะมันแปลว่า two
เหรอ
two or four
เหรอ
ฟาเกแปลว่าเออ
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่า for
นี่เรามาเล่นบอลหรือเรามาคุยกันนะ
เรามาอุอีอา
<laughs> ทำไม
เรามาฮะ
ปวดปวดอึ
ไม่ใช
อ้าวปวด่อึเข้าห้องน้ำเลยค่ะ
เราไม่ได้มาปวดอึ
เหรอได้ยินว่าอะไรอึอึอะอึอึ
แม่ก็รู้ว่าหนูพูดอะไรหนูไม่ได้ปวดอึ
เหรอเห็นพูดจังทั้งวันเนี่ยอึอึอะอึอึอะไรเนี่ย
ตอนนั้นแม่ยังท่องได้อยู่เลยนี่
เออ
อุอีอาอา
เหรอ
อุอืออืออาอีอืออีอีอีอืออือโอ้ยรีเอียว
แกนเขาไปศูนย์สองเลย เอฟ ซี ไปศูนย์สองละพี่โจ๊กเกอร์ไปละโอ้ยเข้าอีกลูกหนึ่งแล้วจ้า
โอ้
มัวแต่คุยเมาส์มอยจ้า
โอ้โน โอ้โนรีเอีย
มัวแต่เมาส์มอยจ้า
ว มัวแต่รีเอียวก็เลยแพ้เลย
อ่ะเนี่ยเอาไปตรวจเองเลยอ่ะข้อสอบเนี่ยอ่ะสามอ่ะจะได้ไปนอน
อ้าวแสดงว่าหนูก็จะแก้ได้นะ
ไม่ต้องแก้แก้อะไรแม่ก็ดูอยู
หนูไม่แก้หรอก
่ ดูเลยผิดเปล่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็โล่งแล้วเดี๋ยวก็ปิดเทอมแล้วอดทนอีกนิดนึงสอบทุกวันวันจันทร์สามวิชาวันอังคารสองวิชาวันศุกร์สี่วิชาใช่ไหมออแกน
อือฮึ
อันนี้แบบยังไม่ได้สอบจริงนะอันนี้แค่เก็บคะแนน
แล้วโรงเรียนพี่เขาสอบอย่างนี้กันไหม
เอาเขาก็ต้องสอบกันทั้งนั้นแหละอ่ะไปบายบายพี่ๆเขาอ่ะ
ไปอุอีอา
บายบายค่ะบาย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 ฝันดี sweet dream ค่ะฝันหวานฝันหวานนะ
ทำไมแม่ต้องพูดว่าฝันหวานแทบทุกคลิปเลยตอนที่ก่อนนอน
อ้าว จะให้อะไรล่ะฝันไม่ดีนะฝันร้ายอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แม่ก็พูดว่างั้นสำหรับวันนี้แม่เกลก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
โอ้โห แกนะพูดบ่อยกว่าแม่อีกคลิปอะไรทุกคลิปอะงั้นสำหรับวันนี้หนูขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบาย เอาแล้วก็เหมือนกันเป๊ะทุกคลิป แกนะยิ่งกว่าแม่อีก ไปแล้ว
แม่ยิ่งกว่าหนูอีกเพราะแม่พูดฝันหวานทุกคลิปเลย
เอาจะให้บอกฝันไม่ดีไง
ให้แม่บอก